ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับข่าว Roblox เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีเรื่องที่น่าสนใจครับ มาพูดเยอะแยะนะครับ ตั้งแต่ตัวของหน้าครับ ตัวละคร Roblox ครับ หน้าโปรไฟล์นะครับ ที่ Roblox เนี่ยมีการอัปเดตหรือบั๊กก็ไม่ทราบ ช่วงนี้แยกไม่ออกว่าอันไหนบั๊กอันไหนอัปเดตนะครับ เพราะว่าเหมือนกันเปียบนะครับ ซึ่งภาพหน้าปกตัวละครครับ ถ้าคุณเนี่ยครับไม่ได้ใช้ emote นะครับ หน้าปกครับจะกลายเป็นแบบเดิม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นบั๊กหรือเป็นอัปเดตกันแน่ ต้องให้คนดูนะครับพิจารณานะครับ แล้วก็เกมอย่าง Brookhaven ครับที่คลิปล่าสุดเนี่ยได้พูดไปว่าคนสร้างเกมครับทำลายสถิตินะครับกลุ่มของ Uplift Game แล้วนะครับ และวันนี้ครับก็ถึงวันที่ Brookhaven ครับติด top ที่1นะครับเกมที่มีคนเล่นเยอะที่สุดครับใน Roblox มี visit ครับสูงสุดภายใน Roblox นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยคือถึงแล้วนะครับกับเกมอย่าง Brookhaven แล้วก็ประเด็นครับเกมเรท17 บวกครับที่เหมือนคนสร้างเกมครับจะทำเกินไปหน่อยกับเกม Furry ครับที่หลายคนมองว่าเกมเนี้ย <laughs> เห็นจากชื่อเนี่ยเห็นจากภาพเนี่ยก็ไม่แปลกใจครับที่จะโดนนะครับ Roblox เนี่ยตรวจจับนะครับ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับกับเกมนี้ในคลิปวันนี้เนี่ยครับจะมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ มาที่เรื่องแรกของวันนี้ก่อนครับ เรื่องแรกวันนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวของภาพโปรไฟล์ Roblox ตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีใครเจอนะครับกับบั๊กตัวนี้หรือว่าอัปเดตตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะมีเพียงแค่คนที่ไม่ได้อัปเดตหน้าโปรไฟล์ครับที่ไม่ได้ใช้นะครับตัวของ emote นะครับจะเจอกับบั๊กแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากเรียกว่าเป็นบั๊กอะนะครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่เดิมนะครับภาพหน้าโปรไฟล์ตัวละครนะครับมันจะเป็นมุมตรงนะครับไอ้ภาพมุมตรงเนี่ยมันอัปเดตมาเมื่อประมาณช่วง หลายเดือนก่อนนะครับ ก็ถึงปีแล้วมั้งนะครับกับภาพนี้ ซึ่งอยู่ดีๆครับมันกลับไปเป็นภาพแบบเดิมครับเป็นภาพแบบ default ก็คือเป็นภาพที่เห็นทั้งตัวละครครับยืนอยู่ในมุมที่เอียงเฉียงหน่อยหนึ่งประมาณสัก 45 องศานะครับ ซึ่งไอ้ภาพเนี้ยเป็นภาพที่หลายคนก็เดาว่า Roblox เนี่ยน่าจะบั๊กมากกว่าอัปเดตใหม่ เพราะว่า Roblox เนี่ยแกก็ไม่ได้ใช้นะครับ มุมถ่ายแบบนี้กันนะครับในปัจจุบัน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ชัวร์ว่ามันเป็นบั๊กนะครับหรืออัปเดตกันแน่ แต่หลายคนเดาว่าเป็นบั๊กครับ เพราะว่ามีส่วนน้อยครับที่เป็นนะครับ และส่วนใหญ่ครับเป็นคนที่ไม่ได้อัปเดตนะครับหน้าโปรไฟล์ตัวละครนะครับ มาที่เรื่องต่อไปครับเป็นข่าวดีของ Roblox นะครับสำหรับคนที่ใช้นะครับ Meta Quest Meta Quest ครับมันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์เครื่องเล่น VR นะครับของตัวทาง Meta หรือว่าที่หลายคนชอบเรียกว่า Facebook เนี่ยครับซึ่ง Roblox นะตอนนี้ครับก็ไปจับมือนะครับกับทาง Meta แล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยคือก็ไม่ชัวร์ว่าที่ไทยเนี่ยมีคนใช้ Meta หรือเปล่านะครับ Meta Quest นะครับใครที่ใช้ก็เล่นกันได้นะครับกับ Roblox แบบ VR นะครับเสมือนจริงนะครับเป็นหนึ่งในข่าวที่ก็ดีครับสำหรับ Roblox นะครับที่เข้าสู่ตัวของ Meta Quest นะครับนะ มาที่ข่าวนี้กันบ้างครับข่าวนี้ต้องฉลองครับกับคนสร้างเกม Brookhaven นะครับแล้วก็ตัวเกมครับ Brookhaven ถ้าใครจำได้ครับคลิปครั้งก่อนนะครับตัวของคนสร้างเกมครับอย่าง Wolfpack เนี่ยมีจำนวน visit นะครับนำนะครับ Uplift เกมนะครับคนสร้างเกมนะ Adopt Me ไปนะครับและวันนี้ครับเกม Brookhaven ครับก็ทำลายสถิตินะครับเดิมนะครับของ Adopt Me ไปแล้วนะครับด้วย visit ครับที่สูงกว่าถึง 33.52 พันล้านนะครับคือถือว่าเยอะมากนะครับกับ visit อันนี้ที่ตัวเกม Brookhaven เนี่ยได้มาคือเกมเนี้ยใช้เวลานำ Adopt Me นะครับก็ประมาณปี 2 ปีครับกว่าจะนำได้นะครับถ้าเกมเนี้ยนับตั้งแต่ช่วงที่มันดังเนี่ยก็ประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับนานเหมือนกันนะกับเกมนี้นะครับกว่าจะนำได้นะครับกับเกมอย่าง Brookhaven ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคนสร้างเกม Brookhaven นะครับที่สถิตินะครับนำ Adopt Me ไปแล้วนะครับต้องรอดูว่า Brookhaven นะครับสามารถทำ visit เนี่ยได้สูงเท่าไหร่นะครับจนกว่ามันจะตกเรทนะหรือว่าตัวเกมนะครับมันจะเริ่มหมดความฮิตแต่ว่าณตอนนี้ตัวเกมนะครับก็ยังฮิตอยู่นะครับในหมู่ผู้เล่นหลายคนนะครับก็เชื่อว่าสถิตินี้ครับน่าจะพังได้ยากไปอีกนานนะครับกับสถิติใหม่ของตัวเกม Brookhaven นะครับที่นำนะครับ Adopt Me ไปนะ มาที่เรื่องต่อไปครับเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ Roblox เนี่ยประสบปัญหามานานมากนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยทราบกันเพราะว่าผมไม่ได้พูดถึงนะครับกับประเด็นที่ว่า Roblox เนี่ยประสบปัญหานะครับกับเว็บพนัน คือเว็บพนันที่เนี้ยไม่ใช่ว่าโฆษณานะครับแต่ว่าเป็นการที่เอา Limited Roblox เนี่ยครับมาใช้พนันกันซึ่งตรงเนี้ยคือ Roblox เนี่ยก็อยากแก้มากแต่ว่าแก้ไม่ได้สักทีหนึ่งครับและล่าสุดนี้ครับ Roblox ก็มีการปรับใหม่อีกแล้วนะครับกับ Limited Item ซึ่งถ้าใครจำได้แต่เดิมนะครับการซื้อ Original นะครับหรือว่า Limited Item นะครับที่มาขายใหม่เนี่ยจะมี cooldown resale นะครับประมาณ30วันซึ่งถือว่านานมากนะครับแต่ว่าไอ้กฎข้อใหม่เนี่ยครับมันมาเพิ่มครับกับการที่เทรดไอเทมนะครับหรือว่าการ resale ไอเทมแล้วนะครับจากเดิมที่การเทรดไอเทมนะครับคุณจะไม่ต้องรอนะครับมีการเพิ่มมาใหม่ครับว่าถ้าคุณนะครับคือเทรดปุ๊บเนี่ยคุณต้องถือไอเทมนะครับประมาณ2วันครับถึงสามารถเทรดได้จากเดิมที่การเทรดนะครับจะไม่มี cooldown การถือไอเทมนะครับแต่ว่าต้องมี cooldown เพิ่มนะครับส่วนของไอเทม resale นะครับที่คุณซื้อมาครับจะใช้เวลา cooldown นะครับในการเทรดนะครับประมาณ7วันนะครับ กฎพวกนี้มันดูยุ่งยากนะครับ แต่ว่าเอาจริงคือมันทำเพื่อป้องกันนะครับ พวกขโมย Limited Item ซึ่งมันก็ดีอยู่นะครับ กับการที่ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นการที่สามารถจัดการครับ พวก เว็บพนันของ Roblox ได้ดีมากนะครับ กับวิธีนี้ ต้องรอดูว่า Roblox เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไหมนะครับ กับ Limited Item เพราะว่าตอนนี้ Limited มีเยอะมาก Limited UGC Limited ธรรมดา ซึ่งตรงนี้โอ้โห Roblox คุมกันมันมากนะครับนะตอนนี้นะครับนะ มาที่ข่าวสุดท้ายวันนี้ดีกว่าครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับ คือผมบอกเลยว่าผมอาจจะติดเหลืองนะครับ กับเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้ครับเป็นเกมนึงที่ปรากฏครับอยู่ในเกมเรท17 บวกนะครับ แล้วก็มันมีชื่อว่า Femby Restaurant ซึ่งเกมเนี้ยดูจากภาพครับ ดูจากชื่อครับ คือหลายคนก็น่าจะเดาได้นะว่าไอชื่อเกมเนี่ยมันพิลึกจังนะ เพราะว่ามันเหมือนคำที่แสดงคำว่า femboy นะครับ ซึ่ง femboy เนี่ยพูดง่ายๆครับ กระเทยตุ๊ดไอ้พวกเนี้ยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่แต่งแถบซะมากกว่านะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น femboy ฉบับ furry ผมไม่ชัวร์ว่าคนสร้างเกมเขาจงใจสร้างชื่อแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าชื่อเนี่ยมันจงใจมากแล้วก็ภาพปกเกมนะครับ ก็ชัดเจนครับว่าเกมเนี่ยมันจะไปทางไหนนะครับ ซึ่งทาง Roblox เนี่ยแกก็เห็นด้วยครับ เลยทำการที่ปิดเกมนี้ไปก่อนนะครับ แล้วตรวจสอบครับ สุดท้ายครับเกมนี้ครับโดนลบทิ้งครับจาก Roblox ย้ำนะว่าเกมนี้อยู่ในเรท 17 บวก คือมันเป็นเกมที่คนสร้างเกมเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะคึกไปหน่อยนะครับ ในการสร้างเกมนี้ คิดว่าเกมนี้มันจะอยู่เรทนี้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้คือมันดูแบบเหมือนสอดทางเพศเกินไปนะครับใน Roblox แล้วก็เนื้อหาเกมนะครับ มันหลุดกรอบครับที่ Roblox เนี่ยกำหนดไว้นะครับ เลยโดนแบนนะครับจาก Roblox ไปนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ก็ เป็นกระแสดังมากนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับกับเกมเรท17 บวก ถึงแม้ว่าเกมส่วนใหญ่ครับมันจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยดังมากนะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยโดนพูดถึงเยอะมากครับจากข่าวนะครับที่ผ่านมานะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับกับข่าว Roblox ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมชอบข่าวไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม